สุเทพ ชาวสวนทุเรียนเมืองจันทร์ในวัย หกสิบห้า ปี โชว์ความสำเร็จในชีวิตที่ไม่ใช่ตัวเลขของอายุ แต่เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองที่ปลูกและดูแลอย่างปราณีต ใส่ใจในทุกๆขั้นตอนมากว่า สามสิบ ปี ที่ให้ผลผลิตสมบูรณ์ คุณภาพสูง รสชาติดี ตรงใจผู้บริโภค สะท้อนได้จากปริมาณและราคาจากความต้องการ
ไม่ได้ก่อนคิดไม่ได้ทำแล้วคิดว่าจะร่ำรวยเหมือนเดี๋ยวนี้นะครับเมื่อก่อนเนี้ยทำยังไงก็ได้ขอให้อยู่รอดให้อยู่ได้เนี่ยคิดตรงนั้นก่อน
กว่าที่ทุเรียนหมอนทองจะก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ราชาผลไม้ในตลาดจีน ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ สุเทพรวมทั้งผู้ส่งออกและหน่วยงานภาครัฐ ต่างร่วมมือกันอย่างเข้มแข็ง พัฒนาคุณภาพ สร้างมาตรฐาน ปรับกลยุทธ์การผลิต การตลาด ขยายช่องทางจำหน่ายผ่านการเจรจาธุรกิจ
ยุคนั้นหมอนทองไม่ค่อยจะมีใครปลูกด้วยครับมีจะปลูกชะนีก็กันยาวเป็นหลักตอนนั้นนะเพราะว่าเขาก็ว่าหมอนทองนะมันจะตายง่ายมันไม่ทนโรค คือพวกนี้ <coughs> ถ้าอยู่กับเขาอ่ะ <coughs> เขาจะสอนเราหมดครับเขาเป็นคนบอกเลย ว่าให้น้ำขนาดนี้พอไหม ให้น้ำขนาดนี้เหลือไหมเกินไหมเขาบอกเราหมดครับ ตัวผลผลิตเป็นตัวฟ้องเพราะเราทำแล้วตัวผลผลิตไม่ได้เนี่ย คือถามว่าความสำเร็จจะมาจากไหนครับ
ในภาคของวิชาการก็จะเป็นคำแนะนำกว้างๆแต่จะไม่ละเอียดเหมือนที่พี่น้องเกษตรกรทำพี่น้องเกษตรกรทำก็จะมีการปรุงแต่งปรุงรสเหมือนเราทำกับข้าวนะครับแต่ละคนมีเทคนิคนะครับที่ที่น่าเรียนรู้มากๆครับจันทบุรีนะครับพี่น้องเกษตรกรปลูกทุเรียนนะครับประมาณ สามสี่ หมื่นคนนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับใช้คำว่าโดยส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรที่มีคุณภาพโดยเฉพาะในเรื่องของ จี เอ พี นั้นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ว่าทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมีสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศอยู่ทั่วโลกนะครับเฉพาะในประเทศจีนนี่เรามีถึงแปดแห่งซึ่งสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศเหล่านี้เนี่ยคือผู้ที่ช่วยในการทำตลาด สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับ ผลไม้ไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียนซึ่งผู้ส่งออกจากจังหวัดจันทบุรีก็ได้เจรจาการค้ากับประเทศอื่นๆด้วยนอกจากนี้เราก็ได้ทำ business matching นะครับโดยการจัดประชุมหารือกับสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นและเราก็ได้จัดประชุมกับสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศที่เมืองดูไบซึ่งมีกระแสตอบรับที่ดีมาก
นะครับนี่ช่วงนาทีทองนี่ก็เป็นนาทีทองของ ชาวเกษตรกรนะครับ
ข้อมูลจากกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์พบว่ามูลค่าการส่งออกทุเรียนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมูลค่าการค้า หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท โดยตลาดหลักคือจีน ฮ่องกง เวียดนาม สหรัฐอเมริกา และมาเลเซีย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชื่อว่ามูลค่าการส่งออกจะเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จากปัจจัยความต้องการทุเรียนสดจากไทยในตลาดจีน การเจรจาจากรัฐสู่รัฐนำมาซึ่งการสนับสนุนการนำเข้าและแนวโน้มราคาสูงขึ้น
ทุเรียนเมืองไทยเราทำมายาวนานนะครับเพราะนั้นชื่อเสียงเราเป็นที่ยอมรับสิ่งที่ยังยึดครองใจตลาดได้นั่นก็คือคุณภาพที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนะครับแล้วก็น่าที่จะเป็นอย่างนี้ต่อไปแหละครับเพราะว่า รสชาติหรือคุณภาพอะไรเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดปลายทางอยู่แล้วครับ
ทุเรียนไทยราชาแห่งผลไม้กำลังอยู่ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว
รับรองได้ว่าถ้าเราผลิตด้วยคุณภาพเนี่ย ถึงราคาสินค้าเราไม่พอขายแน่นอน
สร้างความคึกคักให้กับเกษตรกรไทยเป็นอย่างมากด้วยราคาทุเรียนที่ปรับตัวสูงขึ้นจากรัฐบาลสนับสนุนการส่งออกทุเรียนอย่างเต็มรูปแบบ วางมาตรการควบคุมคุณภาพลดต้นทุนการผลิตเจรจาเปิดตลาดใหม่ช่วยให้ทุเรียนไทยเป็นที่รู้จักและครองใจผู้บริโภคในตลาดโลก เอ็น บี ที ภาคกลางรายงาน